ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์ช่วยในเรื่องของโรคหลอดเลือดเป็นหลัก โดยเฉพาะหลอดเลือดส่วนปลาย หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไต หัวใจ สมอง ผู้ป่วยที่มีแผลเบาหวาน คนที่มีปัญหาโรคตับ ภาวะผังผืดที่ตับ การบาดเจ็บของไขสันหลังเฉียบพลัน ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เป็นเซลล์ที่ได้มาจากตัวเอง เราดึงเลือดจากตัวเอง ถือว่าเป็นการดูแลที่มีความปลอดภัยสูง ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เป็น Stem Cell ชนิดหนึ่งที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของหลอดเลือดโดยเฉพาะเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีอยู่ในไขกระดูก แล้วก็จะมีการเล็ดลอดออกมาในกระแสเลือดได้บ้าง เพื่อที่จะนำมาซ่อมสร้างหลอดเลือดตามกระบวนการปกติของเซลล์ แต่ในภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีปัญหาทางสุขภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับหลอดเลือด ตัว ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เนี่ยไม่เพียงพอในการที่จะไปซ่อมสร้างได้ในภาวะที่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกระบวนการตรงนี้เราจึงมีการกระตุ้นให้มีการสร้าง ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เนี่ยมากขึ้น แล้วก็มีการคัดแยก ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์ออกมาเพื่อนำ ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เข้าไปซ่อมสร้างหลอดเลือด ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของโรคหลอดเลือดเป็นหลักเลย โดยเฉพาะหลอดเลือดส่วนปลาย หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตนะครับ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่หัวใจ สมอง หรือว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่อวัยวะต่างๆ ผู้ป่วยที่มีแผลเบาหวานที่เกิดจากเลือดไปเลี้ยงแผลได้ไม่ดี จะทำให้แผลเนี่ยหายได้ดีขึ้น การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเราก็ยังดูแลในเรื่องของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไต เพิ่มโอกาสการทำงานของไตที่ดีขึ้นนะครับ การกรองของเสียต่างๆดีขึ้น ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคไตเสื่อมหรือไตวาย ดูแลโรคที่ง่ายขึ้น แล้วก็ในส่วนของการนำไปใช้เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของการดูแลในเรื่องของภาวะผังผืดที่ตับตรงนี้เนี่ยในส่วนของหลอดเลือดต่างๆเนี่ยมันจะมีการเสียหายไม่เป็นไปตามรูปแบบที่ควรจะเป็น ก็จะทำให้คนที่มีปัญหาโรคตับมีการทำงานของตับที่ดีขึ้น การบาดเจ็บของไขสันหลังเฉียบพลันก็ทำให้เพิ่มเลือดไปเลี้ยงบริเวณไขสันหลังที่ได้รับการบาดเจ็บ การฟื้นตัวของระบบประสาทที่ไขสันหลังดีขึ้นได้เร็วกว่าการที่ไม่มีการใช้ ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์ จริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโรคเท่านั้นนะครับ ถึงจะต้องใช้การดูแลด้วย ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์นะครับ สามารถใช้ในผู้ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับหลอดเลือดในเชิงของการป้องกัน หรือว่ากลุ่มที่มีญาติหรือว่าบิดามารดานะครับเป็นในส่วนของโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาดูแลด้วย ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์นี้ได้เลย ถ้าเทียบกับการดูแลที่มีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเป็นโรคของทางหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดอวัยวะอะไรก็ตาม ก็จะมีในส่วนของ หนึ่ง การผ่าตัดเพื่อที่จะเปลี่ยนหลอดเลือดที่มีปัญหา อย่างที่สองก็คือการใส่สายสวนเข้าไป การใส่ขดลวด ซึ่งมักจะทำได้ในหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ ในส่วนของการรักษาที่เป็นการผ่าตัด แล้วก็การใส่ขดลวด รวมถึงการบอลลูน เป็นหัตถการที่มีความเสี่ยงสูง ตรงนี้ถ้ามันมีภาวะที่จะต้องทำก็สามารถที่จะทำในส่วนของการรักษาแบบที่ต้องผ่าตัด หรือว่าในส่วนของการต้องทำบอลลูนได้เลย แต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ ซี ดี สามสิบสี่ Stem Cell เนี่ยในการช่วยเสริมเพิ่มเติมในการดูแลการรักษาได้ อันนี้ในกรณีที่เป็นหลอดเลือดใหญ่ แต่ถ้าเป็นหลอดเลือดเล็กๆเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยไม่สามารถทำได้ บอลลูนอาจจะไปได้ไม่ถึง ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เนี่ยมันเป็นตัวที่เข้าไปในหลอดเลือดอยู่แล้ว มันก็จะวิ่งเข้าไปในหลอดเลือดที่เล็กๆ แล้วก็เกิดการซ่อมแซม แล้วก็ฟื้นฟูหลอดเลือดนั้นๆได้นะครับ เซลล์เนี้ยนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในไขกระดูกออกมาในกระแสเลือดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็ไม่เพียงพอในการที่จะไปซ่อมสร้างหลอดเลือดที่มีปัญหา โดยเราใช้วิธีการฉีดยากระตุ้นให้มีการสร้าง ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์ในไขกระดูกให้มากขึ้น แล้วจากนั้น ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เนี่ยจะหลุดออกมาในกระแสเลือดมากขึ้น เราก็จะดึงเลือดออกมาเพื่อคัดแยก ซี ดี สามสิบสี่ เซลล์ด้วยเครื่องมือคัดแยกชนิดพิเศษ เพื่อให้ได้ ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์อย่างเดียว ฉีดเข้าบริเวณรอบๆ บริเวณที่มีปัญหา เช่นบริเวณแผลเบาหวานเนี่ยก็สามารถฉีดได้ในจุดที่เป็นแผลได้เลย หัวใจหรือว่าหลอดเลือดส่วนปลาย แล้วก็ในส่วนของไตตรงเนี้ยถ้าเราสามารถใส่สายสวนเข้าไปฉีดในบริเวณที่ใกล้กับอวัยวะที่มีปัญหาได้ ตามปกติแล้วจะเห็นผลลัพธ์ได้ในช่วงประมาณสัก สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือน แต่ว่าผลลัพธ์ก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ซี ดี สามสิบสี่ บวกเซลล์เป็นเซลล์ที่ได้มาจากตัวเอง เพราะฉะนั้นในตรงนี้ถือว่าเป็นการดูแลที่มีความปลอดภัยสูง ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้าน ไม่มีการแพ้ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการต่างๆ ก็จะเป็นระบบปิดไม่ได้มีการไปปนเปื้อนอะไรข้างนอก ตรงนี้มันก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือว่าเซลล์จากคนอื่นด้วย